สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับแพมรี่พายแล้ววันนี้แพมรี่พายขายทุก ที่ขายกูทำร้านทุกพังแพมรี่พายมาขายทุกอย่างจริงๆนะคะวันนี้ พังพินาศไปหมดแล้วค่ะความสวยนี่มันรอไม่ได้ต้องเข็มเข็มถึงหมอบ้างกินก็แล้วอะไรก็แล้วยังไม่เห็นผลวันนี้จะต้องหาหมอแล้วค่ะหน้าเราจะได้สวยเป๊ะอย่างนี้ไงคะเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าทำอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ด็อกเตอร์โทนี่ Medical Center นะคะแพมเนี่ยมีปัญหาเรื่องจมูกไงจมูกไม่ค่อยมีอยากจะฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ให้แบบว่าเฮ้ยดูจมูกโด่งขึ้นนิดนึงเพื่อที่ว่าหน้าเราเนี่ยจะได้แบบว่าสวยเป๊ะหน้าจะได้ไม่หักอะไรอย่างนี้นะคะและสังเกตค่ะ มาคลินิกคือดีมากคนไข้แม่งไม่มีเลยมีแต่พยาบาลกับหมอ และที่เห็นเห็นเนี่ยเยอะแยะเนี่ยไม่มีคนไข้เลยสักคนหนึ่งนะคะ
นัดมาเพื่อเป็นวี
อ๋อนัดมานัดมา
ไอ พี เคส
คนนัดจะเป็นเคสนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องโควิดนะคะเพราะว่าคนไข้ของที่นี่เนี่ยกว่าจะเข้ามาที่นี่ได้เนี่ยกักตัวอยู่หน้าโรงรถเนี่ยสิบสี่วันนะคะถึงจะได้มาทำหน้า <laughs> เราก็อยู่กันในห้องคุณหมอแล้วซึ่งตอนนี้เราทายาชาเนี่ยประมาณสามสิบนาที
รู้สึกไหม
ไม่ไม่รู้สึกอะค่ะ
รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกอะค่ะ
รู้สึกไหม
อ๋อ
<laughs> ต่อมเสียวไม่ได้อยู่ตรงนั้น
สมเสียวน้องนุกจะเช็ดหน้าให้พี่หรือเปล่าคะหรือว่าพี่เช็ดเอง
อ๋อเดี๋ยวมีน้องให้เช็ดให้ค่ะ
อ๋อหญิงนะมึงเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อก่อนเช็ดให้เดี๋ยวนี้แบบอ๋อหนูช่วยเช็ดนะคะคิดว่าน้องหญิงไงเดี๋ยวเราจะให้น้องเช็ดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟิลเลอร์จมูกกันตรงนี้ว่าตรงเนี้ยพอเวลาเราอะไม่โดนแสงอะแล้วมันจะขี้เหร่อะเออไม่ต้องเฉดแบบว่าตั้งแต่แกนคิ้วเลยแล้วแค่อยากเฉดกับ <laughs> จมูกบ้างอะไรบ้างอย่างอีดอกเสียเวลาครึ่งชั่วโมงถามทำไรอ๋อเฉดดิ้งดังนะคะแล้วก็จัดไปเลยสิคะอันนี้นะคะก็เป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดจมูกนะคะซึ่งมันชื่อว่าอะไรครับพี่หมอ
Juvederm Voluma ครับตัวเนี้ยฉีดจมูกสวยปั้นได้เป็นทรงดีเลย
อ่า แข็งไหมคะหรือว่านิ่ม
แข็งแข็งครับ
อ่าเพราะว่าแพมแนะนำว่าอยากได้แบบแข็งๆนะคะซึ่งพี่หมอก็จะยัดแกนเนี่ยแหละค่ะเข้าไปข้างใน <laughs> ไม่ใช่น้ำบอกค่ะข้างในนะคะที่ยัดอ๋อยัดแบบนี้ไม่ใช่พูดเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือจุดที่ว่าเรากระทบแสงเข้ากล้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่สวยอ่ะเราอยากจะแบบได้ให้ตรงเนี้ยโด่งขึ้นมาแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นน่ะเราก็เลยแบบว่าให้พี่หมอช่วยนะคะก็คือเราจะทำช่วงตรงนี้นะคะพี่หมอ
ใช่ ครับ
ถ้าพี่หมอแถมเนี่ยเดี๋ยวทุบนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่วิจารณญาณของหมอนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้พี่หมอเนี่ยมาใช้จุยเดิมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของแกะใหม่เลยนะคะซึ่งเป็นของแท้ไม่ได้มาจากจีนนะคะ
พร้อมนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับนิดนึงนะครับดันๆนิดนึงนะครับ
เจ็บไหมจ๊ะเมียจ๋า
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวปั้นกันนะครับ
อ๋อค่ะ
อืม ไม่รู้สึกเลยเหรอ
อืมไม่รู้สึกอะไรเลย
แสดงว่ายาชาดีจริง
เปล่าพี่หมอไปกระท่อมบด
<laughs> เดี๋ยวให้ดูกระจกก่อนนะว่าแค่นี้พอหรือเปล่า
ถ้าไม่พอเติมได้อีกเหรอคะ
เติมได้แต่ว่าตรงนี้ไม่ควรสูงมากนะครับเดี๋ยวมันจะเหมือนอวตารครับ
สรุปพี่หมอขี้เหนียวหรือเป็นมุกอะ
จริงๆมันจะแปลกครับ
เหรอคะ
ถ้าสูงไปมันจะแปลกครับอ่ะดูกระจกก่อนนะครับ
อ๋อ อยากเป็นนาเนียค่ะแบบนี้
เออโด่งขึ้นมาจริงๆเลยฮะ
เออว่าโด่งเลยอะ
ผมว่ากำลังสวยนะฮะ
โอ้แต่จริงๆอยากได้ตรงนี้เพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ได้มันแปลกครับมันจะแบบดูดูหน้าแปลกมากครับถ้าฉีดตรงนั้นใช่ครับ
เหรอคะ ซึ่งพี่หมอว่าแค่นี้โอเคแล้ว
ใช่เดี๋ยวหน้าแปลกครับ
ใช้ไม้ตายสิใช้ไม้ตายสิ
อย่า ทำไมอะ
ไปฉีดกับคลินิกอื่นก็ได้
เออพี่หมอคะเดี๋ยวตรงนี้ไม่พอไปไปอีกอะไรเดี๋ยวไปอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่เผื่อตอนแรกไงเราใฝ่ฝันเนี่ยอยากจะเป็นนาเนีย อยากเป็นธิดานาเนีย นะคะเฮ้ยแต่มันโด่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะทุกคนดูด้านข้างตอน
ใช่ฮะ
อืม
แรกของแพมเนี่ยแพมจะมีปัญหาเรื่องปีกจมูกกว้างแพมก็ให้พี่หมอโบท็อกปีกจมูกนะคะตอนนี้อ่ะตรงนี้มันหักใช่ปะแพมก็เลยแบบว่าเออให้พี่หมอเนี่ยใส่ฟิลเลอร์เสริมขึ้นมาแต่ถามจริงๆอ่ะกูก็อยากได้อีกเผื่อมันยุบ
พี่หมอครับลูกค้า request ครับพี่หมอจะ
ฮะ
เพิ่มให้หรือจะพอแค่นี้ครับ
ถ้าสูงไปอย่าว่า
ไม่ว่าไม่ว่าชอบจริงๆคือแบบ feel feel แบบว่าอยากได้สูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับพี่หมอ
ครับ
แบบว่าเอาให้ลืมชาติกำเนิดเดิมอะค่ะ
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
เมียผมอยากได้แบบว่าถ้าเกิดว่ายน้ำแค่หันหัวก็เลี้ยวได้เลยครับเป็นเป็นหางเสือเรือ
อีดอก
แต่ว่าถ้าตรงนี้มันสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้มันเท่าเดิมอ่ะ
มันจะดูแบนๆขออีกนิดเถอะค่ะ
มันจะแปลก
<laughs> บอกไว้ก่อนว่าที่แพมแนะนำว่ามาฉีดอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้ หกถึงแปด เดือนหรือหนึ่งปีใช่ไหมคะ
อันนี้ได้ปีครึ่งเลยครับ
อ่าได้ถึงปีครึ่งนะคะซึ่งตอนนี้หน้าผากของแพมมาตอนนี้ทำไปรอบก่อนเนี่ยเ
อื ม
ยังอยู่เลยฮะ
ป็นปีแล้วยังอยู่เลยยังสวย
เออยัง มีพร่องไปบ้างแต่ก็
มีพร่องไปบ้างแต่ก็ยังสวยเลยตั้งแต่ปีน้องฟ้าใสประกวดอ่ะเออตอนนี้ฟ้าสางไปแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังอยู่นะคะซึ่งโอเคมากเลยซึ่งที่แพมตัดสินใจมาฉีดเนี่ยเพื่อลองดูก่อนว่าเออผลลัพธ์อ่ะมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะรักษาตัวแล้วก็หายเร็วนะคะ
ครับ พี่หมอครับฉีดให้เมียผมเถอะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันโด่งจนแปลกอย่างน้อยก็แค่หัวเราะใส่หน้าแพมปีครึ่งเอง
ไม่ไงเดี๋ยวมันจะค่อยๆสลายไปมันจะได้ไม่อันตรายนะคะเพราะว่าอันที่เขาบอกว่ามีปัญหากันก็คืออันที่ไม่สลายไปเองเนี่ยมันจะอยู่กับคุณตลอดไปแต่แค่มันย้ายที่นะคะ <laughs> จากตรงนี้อาจจะมาอยู่ตรงนี้หรืออาจจะอยู่ตรงนี้แล้วมาย้อยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวปั้นนิดนึงนะครับฟิลเลอร์จมูกเนี่ยก็ทำเรื่อยๆครับเพราะว่าคนไข้หลายคนเขาไม่ค่อยอยากไปทำบางคนเขาไม่อยากทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยปรับปลายจมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้แบบถึงขนาดอยากทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็
อ๋อ
ฟิลเลอร์มันก็จะเป็นทางเลือกนะครับ
หมอครับสมมติว่าเมียผมอยากได้ทรงจมูกแบบที่ต้องการแต่ว่าอธิบายให้หมอไม่ถูกเนี่ยให้หมอฉีดแล้วเมียผมถือกระจกปั้นเองได้ไหมครับ
พี่หมอบอกว่า
โอ
มึงจุดธูปเอาง่ายกว่า
้ อ่าดูกระจกได้เลยครับ
นี่แหละค่ะที่ดิฉันต้องการ เฮ้ยนี่แหละที่เราต้องการอย่างนี้เลย
อืมงั้นเธอก็จะมาคลินิกพี่หมอโทนี่ต่อใช่ไหม
นะคะ ใช่เพราะว่าพอยุบอีกกูก็มาเติมอีก
ไม่ใช่มาเติมทุกเดือนนะครับ
เออมาเติมทุกเดือนเลยบอกพี่หมอคะเริ่มยุบแล้วค่ะ
แต่จมูกเนี่ยจะเติมบ่อยๆไหมเพราะว่ามันเป็นเจลใช่ไหมครับถ้านานไปแล้วหรือเติมบ่อยๆอ่ะมันจะแบะด้านข้างมันจะเป็นอ้วนๆใช่ต้องระวังครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมันจะเป็นอ้วนๆอ่าใครที่อยากจะแบบว่าเออดูสวยเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแพมก็แนะนำว่าเป็นวิธีการฉีดจมูก
ไม่ไม่ไม่ธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้วธรรมชาติดูไม่แข็งเป็นแกน
สวยอยู่ ใช่อันนี้สวย
อืมอืมแต่สวยมันก็โด่งขึ้นมาจริง
เออ มันก็โด่งขึ้นมาจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราเติมเต็มแบบว่าเฮ้ยสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะหน้าเปลี่ยนอะไรมากนะคะคุณก็สามารถใช้วิธีนี้เนี่ยเติม
อืม แต่สวยขึ้นเลยเนาะสวยสวย
แหมตอนแรกกูบอกให้ทำไม่ยอมทำให้กูพี่หมอ
ตอนแรกคือธรรมชาตินะคะ
ตอนแรกคือธรรมชาติแล้วตอนนี้ธรรมชาตินี้แล้วใช่ไหม
หมายถึงให้ฉีดอีกนิดนึงเหรอ
<laughs> บอกแล้วไง
ไม่ค่ะหมายถึงว่าขนาดนี้
สรุปอีนุกบอกยังไม่เป็นนาเนียเลยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจมาฉีดจมูกเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถฉีดได้ทั้งแกนเลยนะคะแต่ว่าแพมแนะนำว่าถามคุณหมอก่อนดีกว่าว่าอยากได้แบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจ
บอกให้ถามคุณหมอ
ไม่ไม่
บอกให้ถามคุณหมอ
บอกให้ถามคุณหมอหมอบอกสวยแล้วบอกไม่เอาเอาอีกอีกนิดอีกนิดนะอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอจะได้แบบโอเคเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครมานะคะอยากจะทำเนี่ยบอกได้เลยมาที่ค่ะดรโทนี่คลินิก
แล้วเมื่อกี้
Medical Center
ได้หมดฮะดรโทนี่เฉยๆก็ได้ครับ
ได้หมด อีดอกดรโทนี่นี่มึงมาแต่ไกลนะมึงขึ้นทางด่วนมาเห็นน้องแอนตัวใหญ่เบ้อเร่อติดอยู่ที่ข้างฝาเลยนะคะแอนชิลีตัวแบบแข็งแรงถามเยี่ยงซีอยู่ซอยประดิษฐ์มนูญธรรมสิบห้านะคะ
สิบห้าค่ะถนนประดิษฐ์มนูธรรมซอยสิบห้า
ได้ดอกงเองนะคะใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะเอาฝากฝากรายละเอียดเบอร์ติดต่อหน่อยน้องเอี้ยง
เบอร์ติดต่อนะคะมี ไลน์ แอดนะคะ แอด ดรโทนี่มีแอดนำหน้า D O C T O R T O N Y นะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็
ไม่เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆไม่เปลี่ยนมุมไปเรื่อย
สุทำไม ทำไมเปลี่ยนมุม
จะได้เห็นเธอด้วยไง
ๆเอาเหรอโอเค
แล้วก็อีกเบอร์เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์แปด
ค่ะ
สี่ สี่ สาม สอง เก้า แปด แปด เก้า ศูนย์ แปดสี่
ค่ะ
สี่ สาม สอง เก้า แปด แปด เก้า หรือจะเป็นในแฟนเพจ ดรโทนี่ Beauty Expert ค่ะ
ค่ะดูหน้าน้องเอี้ยงไว้นะคะกับหน้าน้องอะไรนะ
ใส่แมส ดีดี
ดีดี อันนี้คือเริ่มต้นมาใหม่ยังไม่ครบปี แต่เดี๋ยวพอครบปีแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวความสวยมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าดีๆเนี่ยจุดธูปไหว้เจ้าที่ทุกวัน ถามว่าอะไรขอให้จมูกโด่งนะคะ ขอขอบพระคุณพี่หมอโทนี่ด้วยนะคะ ที่ทำให้จมูกน้องแพมโด่งขึ้น เป็นนาเนียอย่างเห็นได้ชัดอย่างนี้นะคะ ชอบนะคะ ชอบความเป็นนาเนียนะคะ เพราะอะไรคะมีพี่เอกชัยเป็นไอดอลค่ะ เรามาอัปเดตจมูก สอง วันกันนะคะ ในการฉีดฟิลเลอร์ไป work ขึ้นไหม
อืมโด่งขึ้นเลยหันหน้าข้างๆสิคนดูจะเห็นไหมเออนี่แหละ
อืม
อืมเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นสันขึ้นมาเลย
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อันนี้คือเป็นวิธีที่รวดเร็วนะคะ แต่จะอยู่ได้ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งแล้วแต่บุคคลนะคะ ว่ามันจะแบบว่าสลายไป ถ้าเกิดว่าใครที่เอออยากจะทำแบบด้วยความรวดเร็ว สอง วันหายเนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ แต่ถ้าแบบว่าอยากอยู่ถาวรเนี่ย ก็ไปเสริมเป็นแท่งก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ตัดสินใจ แต่นี่ก็คือแบบว่า เฮ้ย เติมเต็มชีวิตได้ดีขึ้นมากเลยค่ะคุณขา ที่ด็อกเตอร์โทนี่ Medical Center ค่ะ